สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ หลังจากที่ผมได้ ลงคลิป ต้นประดู่ชิงชันก็มีผู้ชม ท่านหนึ่งได้ถามมาว่า อาบอกมาว่า อยากจะเห็น แก่นในแก่นในของไม้ชิงชันครับ วันนี้ก็พามาดูครับ อันนี้ต้นนี้คือแก่นร่อนของไม้ชิงชันหรือว่าประดู่ชิงชันครับ ก็จะมีแก่น เนื้อไม้เป็นสี น้ำตาลอมม่วงน้ำตาลแกมม่วงหรือว่า ม่วงแกมดำ ตรงนี้แดดมันส่องมองไม่ค่อย มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เป็นไม้หายากครับ ส่วนมากอาจารย์นิยมเอาไปทำพวก เฟอร์นิเจอร์ เนี่ยครับคือ สีของแก่นไม้ประดู่ชิงชันหรือว่าไม้ชิงชันก็เรียกกันหลายชื่อครับ เป็นสีม่วงอมดำ แล้วก็มีเส้นเส้นเสี้ยนส่วน ต้นนี้มีความเก่าแล้วครับ นานหลายปีแล้ว แล้วผมก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วหนึ่งคลิปครับต้นนี้แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร แล้วก็มีผู้รู้ ได้มาบอกว่าเนี่ยคือไม้ประดู่ชิงชันครับ ต้นนี้ก็ต้นไม่ใหญ่ครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ขึ้นในเขตป่าหิน เป็นไม้ที่มี มีคุณค่าครับ ส่วนมากจะเอาไปทำพวก สมัยก่อนก็นิยมทำไม้ตะพด ทำหวี ทำเรือนนาฬิกาลูกตุ้ม ทำพวกโต๊ะเครื่องแป้ง ทำกระดานหมากรุก กรงนก ครับก็นำมาแบ่งปัน เอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับสำหรับท่านที่ชอบ เกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ ต้นนี้มันไม่ตรงไงมันคด แต่ว่าตันครับ หนักอึ้งแบกไม่ขึ้นนะครับเห็นต้นแค่นี้ เพราะว่าเขา เขาเป็นไม้ที่ตันไม่เป็นโพรงเลยครับ เนี่ยครับไม้ประดู่ชิงชัน แก่นแก่นไม้ชิงชันหรือว่าประดู่ชิงชัน อันนี้เป็นแก่นร่อนนะครับ ครับก็เอามาแบ่งปันกันชมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ